สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน Solo เพลงเข้ามาเลยของ Loso นะครับจะอยู่ในอัลบั้ม Loso Land เพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่เร็วมากๆนะครับแล้วก็การ Solo นี้ก็ค่อนข้างยากเลยนะครับก็แนะนำว่าสำหรับคนที่อยากจะเล่น Solo เพลงนี้นะครับอาจจะต้องแบบมีพื้นฐานทางด้านการ Solo กีตาร์มาประมาณหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับในท่อน Solo เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ A minor ส่วนตำแหน่งโน้ตนะครับผมอาจจะไม่ได้บอกเป๊ะๆแบบว่าสายนี้ช่องนี้ hammer on มาช่องนี้สไลด์มาช่องนี้นะครับเพราะว่าตัวโน้ตมันค่อนข้างเยอะครับมันจะมีการเล่น sequence ค่อนข้างเยอะผมจะบอกตำแหน่งโดยรวมนะครับแล้วก็จะเล่นช้าๆให้ดูนะครับผมพยายามแกะให้ได้สำเนียงใกล้เคียงพิเศษที่สุดนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเพลงนี้ค่อนข้างยากมากครับยากมากจริงๆครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูท่อน Solo กันครับ สำหรับวรรคแรกนะครับตรงนี้ตอนแรกเนี่ยจะเข้าเป็น A minor นะครับ อ่าเราจะ Solo อยู่ใน A minor ครับ โอเคเริ่มที่ แบบนี้นะครับเริ่มแรกเนี่ยเราจะเล่นอยู่ใน block form ของ A minor pentatonic นะครับ นะครับบล็อกนี้นะครับผม โอเคตอนแรกเราเล่นที่สายหกก่อนนะครับช่องสามกับช่องห้าตรงนี้เราจะดีดสัดส่วนโน้ตเป็นคาเบตสองชั้นนะครับ ใช้เทคนิคการ hammer on pull off นะครับ อ่าแล้วก็มาสายห้านะครับช่องสามกับช่องห้าเล่นเหมือนกัน เสร็จปุ๊บก็มาที่ อ่าเราจะเข้าบล็อกตรงนี้เลย เริ่มที่สายห้าช่องเจ็ดนะครับไล่ลงมา อ่าแล้วก็ดันสายสามช่องเจ็ดนะครับหนึ่งเสียงเต็ม อ่าต่อจากตรงนี้ก็จะเป็น สายสองสายหนึ่งนะครับช่องห้า แล้วก็ดันสายสองช่องแปดนะครับหนึ่งเสียงเต็ม อ่ารวมกัน อ่าเสร็จปุ๊บเราจะกลับลงมานะครับจากนิ้วที่ดันอยู่ กลับมาที่ช่องแปด ตรงนี้คือจะพลิกมาเป็น sequence โน้ตค่อนข้างเร็วนะครับ อ่าช้าๆ นะครับ pull off เกี่ยว อ่าแล้วก็กิ้งนิ้ว เกี่ยว นะครับ อ่านะครับเป็นลูกนี้ อ่าต่อมา ตรงนี้จะคั่นโน้ตตรงนี้แว็บหนึ่งนะครับสายสี่นะครับช่องเจ็ดไปช่องห้า อ่า pull off แล้วก็ ตรงนี้มาเป็น hammer on นะครับสายห้าช่องห้าไปช่องเจ็ด สายสี่ช่องห้า อ่ากลับมาสายห้า สไลด์ถอยนะครับ pull off แล้วก็มาที่สายหกนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้คือวรรคแรกนะครับผมจะแบ่งเป็นสี่วรรคนะครับ อ่านะครับนี่วรรคแรกครับ อ่าวรรคที่สองนะครับทีนี้เราจะเปลี่ยนบล็อก A minor pentatonic นะครับมาตรงนี้เลยนะครับ อ่านี่คือเราจะย้ายมาตำแหน่งนี้เลยนะครับสูงเลยนะครับคือจะย้ายค่อนข้างไกลนะครับก็จะเริ่มที่ สไลด์เข้ามานะครับจะเล่นบล็อกนี้นะครับช่วงแถวแถวสายห้านะครับช่อง สิบเจ็ด สิบเก้านะครับสายสี่ สิบเจ็ด สิบเก้า สายสาม สิบเจ็ด สิบเก้านะครับสายสอง สิบเจ็ด ยี่สิบ สายหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบนะครับแล้วก็จะเป็นการเล่นโน้ต sequence ผมจะเล่นให้ดูช้าๆนะครับ ดูตำแหน่งบล็อกก่อน อ่านะครับแล้วก็สไลด์เข้ามา สไลด์เข้าสายห้าช่องสิบเก้า อ่า sequence นิดนึงนะครับของสายสามกับสายสี่แล้วก็ดันสายสาม หนึ่งเสียงเต็มช่องสิบเก้า อ่าตรงนี้ก็มากลิ้งนิ้ว ที่สายสองสายหนึ่งช่องสิบเจ็ด ดันสายสองช่องยี่สิบ หนึ่งเสียงเต็ม อ่าแล้วก็ กลิ้งนิ้วต่อที่เดิม ดันสายหนึ่งช่องยี่สิบ หนึ่งเสียงเต็ม อ่าต่อมา นะครับ ต่อเนื่องเลย อ่าท่อนตรงนี้จะค่อนข้างเร็วนะครับหลังจากที่เราดันสายสองช่องยี่สิบแล้วนะครับ อ่านะครับโดยตรงนี้เนี่ยมันจะมีการเล่นตัวชาร์ปหกนะครับ ตรงนี้ก็คือสายสองช่องที่สิบเก้า แล้วก็มีตัวแฟลตไฟ สายสามช่องยี่สิบ แล้วก็มีโน้ตโครมาติกที่ สายสี่ช่องที่สิบแปดครับ อ่าอันนี้คือโน้ตทั้งหมดนะครับ อ่าทีนี้มันจะมีการแบ่งส่วนพยางค์นะครับตรงนี้ผมจับค่าตัวโน้ตรู้สึกจะเป็นสามพยางค์นะครับ อ่านะครับอ่าดูช้าๆก่อนครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไล่มาใหม่นะครับตรงวรรคที่สองนะครับทั้งหมดเลยสำหรับคนที่ตามไม่ทันนะครับมา อ่าอีกรอบครับ อ่าซึ่งตรงนี้เราจะลงที่โน้ตตัว D ที่สายสามช่องสิบเก้าตรงนี้คืออ่าใน rhythm เพลงเนี่ยเราจะพลิกมาเป็น D minor นะครับใน rhythm คอร์ดนะครับ D minor อ่าแล้วก็ มันจะมีการเล่น chromatic ในคอร์ดแต่ว่าเรายังโซโล่อยู่ใน A minor นะ อ่าอย่างเงี้ยครับคือ chromatic ระหว่าง G G sharp A นะครับโอเคเสร็จปุ๊บจะเข้าเซตสามนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทวนเซตแรกกับเซตสองอีกทีนะเพราะว่าเพลงมันค่อนข้างเยอะเลยลูกโซโล่นะครับเพลงนี้ อ่าโอเควรรคที่สามจะเป็น อ่าวรรคสามเนี่ยส่วนใหญ่จะวนโน้ตแถวๆนี้นะครับจะมีการทาบเป็นคู่สาย มีตัว sharp หกนะครับ คือตัว F sharp ของสายสองช่องที่เจ็ดนะครับตรงนี้เราก็ยังคงเล่น box scale ของ A minor อยู่ นะครับหลักๆคือการทาบโน้ตสายสามสายสองช่องที่เจ็ดนะครับ อ่าตอนแรกเราสไลด์เข้ามาสายสี่ช่องเจ็ดก่อน สายสามช่องห้า อ่าแล้วก็ทาบ แต่ทีนี้มันจะมีสำเนียงในการทาบแล้วเราเบนโน้ตนะครับ อ่านะครับ อ่าแล้วตรงนี้ผมลองฟังหลายรอบแล้วพี่เสกจะดีดเบิ้ล อ่าสายสาม ช้าๆเป็นแบบนี้นะครับ อ่าอยู่ระหว่างสายสามช่องเจ็ดช่องห้าแล้วก็สายสี่ช่องเจ็ดนะครับ ช้าๆเป็น ประมาณนี้ครับ โอเคส่วนรอบที่สอง อ่ารอบสองเลยคงเบนตรงนี้อยู่ พอเบนเสร็จปุ๊บนะครับเราก็มา อ่าตรงนี้ผมจะเล่นเป็นคู่สายพลิกกลับนะครับคือการเล่นขั้นคู่พลิกกลับนะครับก็คือตรงนี้ G G sharp A แต่ผมจะเล่นทาบที่สายห้าสายสี่นะครับช่องห้าช่องหกช่องเจ็ด อ่าเป็นขั้นคู่พลิกกลับนะครับ โอเครอบที่สาม รอบที่สามคือจะเหมือนรอบแรกเลยครับ อ่าแล้วก็ นะครับสุดท้ายรอบสี่เราจะส่งด้วย สายสี่ช่องที่เจ็ดสายสามช่องที่ห้า อ่าเพื่อที่จะเข้าวรรคส่งของเพลงนะครับตรงนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนทางคอร์ดเป็น F G A ครับผมเราจะเปลี่ยนเป็นทางนี้ พอหลังจากที่ ส่วนตรงนี้มันจะรันโน้ตค่อนข้างเร็วนะครับ อ่านะครับ อ่าตรงนี้ผมจะวางบล็อกไว้ตรงนี้เลยนะครับคือเล่นโน้ตใน A minor pentatonic นะครับตำแหน่งนี้ อ่าผมจะบอกตำแหน่งของช่องนะครับก็คือสายห้าช่องสิบห้า สิบเจ็ด อ่าแล้วก็สายสี่ช่องสิบสี่ สิบเจ็ดสายสามช่องสิบสี่ สิบเจ็ด สายสองช่องสิบห้า สิบเจ็ดสายหนึ่งช่องสิบห้า สิบเจ็ด อันนี้คือตำแหน่งโน้ตนะครับ อ่ะทีนี้มันจะมีการเล่น sequence นะครับดูช้าๆนะครับ อ่าอันนี้คือโน้ต sequence ช้าๆครับ คือเราจะเริ่มที่สายห้าช่องสิบเจ็ดก่อน นะครับดีดหนึ่งที อ่าแล้วก็กลับไปช่องสิบห้าเดินหน้ามาสามโน้ต แล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ อ่านะครับตรงนี้จะค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ที่ผมเล่น cover ไว้เนี่ยผมจะใช้เทคนิคการอุดสายร่วมด้วยนะครับ อ่าพอไล่มาสายล่างๆผมจะค่อยๆคลายออกนะครับอ่าโอเคครับเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็น ตรงนี้สไลด์ถอยนะครับ ก็คือสายหนึ่งช่องสิบเจ็ด สิบสอง เก้า ห้าครับ โดยโน้ตแรกเนี่ยจะดีดสองทีแล้วก็สไลด์ดีดซ้ำหนึ่งที อ่าโอเคครับอ่าผมจะเจาะตรงนี้นิดนึงท่อนที่เล่นรัว sequence ตรงเนี้ย อ่าคือถ้าเราจะต่อจากบล็อกตรงเนี้ยมันค่อนข้างไกลใช่ไหมฮะ คือมาแว็บแบบนี้เลยนะครับถ้าหลายคนไม่ถนัดอาจจะเปลี่ยนทางแบบนี้ก็ได้นะ คือเล่นทางนี้แทนนะครับผมจะเริ่มที่สายสี่ช่องสิบสองอ่าอย่างเงี้ยเราก็ไต่มาตรงนี้ละ อ่าแล้วก็เข้าบล็อกคือวิธีนี้จะเป็นการต่อแนวนอนนะครับ อ่าแล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ส่วนตัวผมผมจะต่อแนวตั้งไปเลยนะครับ อ่าอย่างนี้เป็นต้นครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองทวนทั้งหมดเลยช้าๆนะครับ ต่อครับ เสร็จจากท่อนนี้ปุ๊บเราจะกลับมาเข้า riff ของ G minor นะครับ อ่าซึ่ง riff ตรงนี้ผมทำคลิปสอนท่อน intro แล้วนะครับแล้วก็เขียนโน้ต tab เรียบร้อยลองกลับไปย้อนดูนะครับนี่ก็เป็นท่อน Solo เพลงเข้ามาเลยของ Loso นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมยังไงก็ลองเล่นตามกันช้าๆนะครับแล้วก็ลองไปเล่นกับเพลงจริงๆดูครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ